ลูกค้าถามกันบ่อยมากเลย ขัดเคลือบสีที่ร้านอะทำอะไรให้บ้าง แต่ละร้านเขาทำไม่เหมือนกันหรอก แต่มาดูดีกว่าว่าที่ร้านเราทำอะไรให้บ้าง วันนี้มันเป็นคราบที่ฝังแน่นนะครับตะกี้ล้างน้ำยาสลายคราบไปแล้วไม่ออก เดี๋ยวต้องโดนสูตรพิเศษ ตะกี้คราบที่ฝังแน่นที่บอกถูไม่ออกนะครับ อันนี้ถูเป็นไงบ้าง ฮ่าออกแล้ว นี่แหละที่ต้องเคลียร์ ที่น้องเขาล้างด้วยน้ำยาสูตรพิเศษของทางร้านเรียบร้อยนะครับ เพื่อสลายคราบหนักๆออกไป เดี๋ยวจะลูบดินน้ำมันอีกทีนึงนะครับ เฉพาะการเก็บคราบเนี่ยก็สามขั้นตอนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอันที่หนึ่งสลายคราบหนักและปาดด้วยน้ำแรงก่อน ซึ่งผมถ่ายไม่ทันจริงๆ ขั้นตอนที่สองใช้น้ำยาสูตรพิเศษนะครับเพื่อเคลียร์คราบพวกฝุ่นเหล็กอุตสาหกรรม แล้วก็คราบต่างๆที่มันฝังแน่นเหมือนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ แล้วขั้นตอนต่อไปก็เก็บละเอียดอีกทีหนึ่งโดยการลูบดินน้ำมันที่ใช้สำหรับงานผิวสีรถโดยเฉพาะนะครับสามขั้นตอนในการเก็บคราบก่อนที่จะได้ขัดสีด้วยซ้ำไป คราบยางมะตอยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องเคลียร์ด้วยน้ำยายางมะตอยโดยเฉพาะอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เพราะว่าคราบแต่ละคราบเนี่ยจะมีกระบวนการในการเอาออกไม่เหมือนกันนะครับ แต่นี่ยางมะตอยเดี๋ยวต้องโดนน้ำยาสลายคราบยางมะตอย ตัวผ้าที่ลูบจะเป็นผ้าดินน้ำมันนะครับ ที่จะเก็บคราบสกปรกที่ยังคงเหลืองทุยยังหลงเหลืออยู่นะครับ เพราะว่าคราบหนักๆเนี่ยมันก็เก็บไปแล้ว แต่อันนี้จะเป็นคราบละเอียดละเอียดและที่เราจะต้องปรับผิวให้มันดีที่สุดก่อนที่จะไปขัดสีนะครับ หลังจากที่จบลายเปียก สาม ขั้นตอนในการสลายคราบเรียบร้อยแล้วเข้ามาลายแห้งนะครับ มันก็จะมีเรื่องของคราบยางมะตอยเล็กๆน้อยๆน้องก็จัดการเก็บให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็บล็อกเทปเตรียมที่จะขัดสีปรับสภาพผิว ดูมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้ขัดสีเลย เอาแต่อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่างานมันละเอียดแค่ไหนก็ต้องดูแหละนะ เดี๋ยวต่อไปจะได้ขัดสีแล้วไปด้วย ซึ่งกระบวนการขัดเคลือบสีของที่ร้านก็จะมีการขัด compound นะครับ เพื่อลบริ้วรอยขนแมวริ้วรอยต่างๆ บนตัวรถออกไปก่อนนะครับ แล้วถึงจะขัด finishing หรือ polishing นะครับ เพื่อชักเงาปรับสภาพผิวให้ละเอียดกระจ่างใสแวววาว แล้วก็เคลือบให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะครับ เราก็จะเน้นงานละเอียดให้กับลูกค้าทุกๆคันนะครับ แล้วก็ตรวจสอบผลงานก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าด้วยสำหรับรถใครที่ใช้งานมาแล้ว มันเกิดผิวไม่สวยมีความหมองคล้ำเนี่ยก็ลองทักทายมาคุยกันได้นะครับ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยอย่างละเอียดละเอียดเลยนะครับ